เออช่วงช่วงช่วงนี้ก็จะมีเล่น เล่นสเก็ตครับ
มันน่าจะเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่มันมีความ extreme หน่อยๆ มันทำให้เราเป็นวัยรุ่นทำให้เรา
เออใช่ใช่ใช่
กลับไปสนุกอีกครั้งมั้งเราก็อยากสนุกกับกับชีวิตตลอดกับการทำงาน เซิร์ฟสเก็ตก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่
อืม
ลองแล้วกลับมา fresh อีกที
กระบวนการออกแบบของเราอ่ะโดยส่วนใหญ่อะเราจะเราพยายามที่เราจะคุยกับ owner ให้ได้เยอะที่สุดเนาะมันจะมีโจทย์บางโจทย์อะจาก owner หรือสิ่งที่ เขาชอบหรือเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยเราพยายามจะค้นหาจากตรงนั้นด้วยเหมือนกันเนาะอย่างเช่นเวลาทำ คาเฟ่หรือทำบ้านอะไรเงี้ยเราพยายามจะไม่จะไม่ออกแบบแล้วให้เขาไปอยู่ ในสิ่งที่เราออกแบบอะคือเหมือนเหมือนเขาก็ควรจะได้ควรจะได้เล่าในสิ่งที่ตัวเขาเป็นมันจะทำให้เราแบบเราสามารถ ทำงานให้ให้คนที่จะไปอยู่ในพื้นที่นั้นจริงๆหรืออย่างน้อยมันก็จะตรงโจทย์กับที่เขาอยากได้จริงๆมากกว่าอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นมากครับเราได้มีโอกาสที่ไปร่วมกับงาน สมาคมที่ที่ใหญ่ขึ้นเพราะทุกวันนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์ที่เชียงใหม่เนาะท้าทายว่าเอ้ย เราจะได้เข้าไปทำอะไรแล้ว เราจะทำมันได้ดีแค่ไหน
อ่าโจทย์เราคือเราอ่ะได้จับคู่กับทางอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมอีสานเราไม่รู้จักเขาเลยเนาะแล้วเราก็เลยไปไปลองศึกษาข้อมูลดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันน่าตื่นเต้นดีนะที่ทีมเขามีความเป็นแฟชั่นมีความเป็น มีไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่ดูดูน่าสนุกดีครับ